จากตอนไหน เคยไปงานศพไหมลูก แล้วเห็น คนที่ตายนั้นแบมือใช่ไหม แบมือใช่ไหมเขาต้องการจะบอกเราว่า ฉันเอาอะไรไปไม่ได้เลย ฉันเอาไปได้แต่ความดีและความชั่วติดตามใหม่หลังจากเข้าห้องน้ำแล้วลุกขึ้นอย่าง เบาๆไปเข้าห้องน้ำสัก10 นาทีค่ะลูก สาธุค่ะ ไหนใครมีเมนแล้วบ้างยกมือ อ๋อเยอะแล้วค่ะ นั้นคือเริ่มเข้าสู่วัยสาวซึ่งในเพศหญิงนั้นเนี่ยนะลูกนะในเพศหญิงยายจะบอกให้นิดนึง จริงๆแล้วการมาที่เนี่ยถ้ามาเร็วกว่านี้ก็จะดีวัยเด็กกว่านี้แต่โอเคละลูกมีบุญตรงนี้ผู้หญิงเนี่ยเมื่อมีเมนแล้วส่วนใหญ่ความสูงก็จะคงที่ ไม่สามารถจะสูงขึ้นไปกว่านั้นได้อีกสูงได้อีกเล็กน้อยนะลูกนะ ค่ะสูงได้อีกเล็กน้อยลูกสามารถจะใช้วิธีโหนบาร์หรืออะไรเล็กๆน้อยๆได้แต่ได้ข่าวว่าไม่มีที่โหนใช่ไหมคะไม่มีที่โหนสอง สติปัญญา จะเพิ่มยากมาก สติปัญญาเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครยังไม่มีเมนยกมือ เอาละ รีบนะลูกนะสติปัญญากำลังเพิ่มนะคะส่วนผู้ชายนั้นจะตรงข้ามนะลูกผู้ชายในวัยม.5 ม.6 จะเป็น ช่วงภาวะที่เขาสามารถจะสูงได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นตอนม.1 2 3เนี่ยเขาจะเตี้ยนะคะตัวเล็กอะไรอย่างนี้เป็นต้นพอไปอยู่โรงเรียนยายปุ๊บโอ้โหทั้งความสูงทั้งสติปัญญาผู้หญิงเนี่ยนะลูกที่โรงเรียนยายได้ทุนคิงที่หนึ่งเนี่ย นานๆที และผู้หญิงคนนั้นต้องเก่งรอบด้านจริงๆชื่อพินนรีนะคะมีอยู่คนหนึ่ง เขาเก่งทั้งเปียโนเก่งทั้ง กีฬาแล้วก็เก่งในการเรียนแต่เขาต้องใช้ความพยายามมาก อย่าง ท่านที่ยายยกตัวอย่างเมื่อวันก่อนนะคะยายจะไม่ออกชื่ออีก ท่านผู้เนี้ย ที่ได้ เป็นท่านเจ้าคุณตั้งแต่อายุน้อยที่สุดเมื่อวันก่อนที่ยายเล่าให้ฟัง ท่านเนี่ยเวลานั่งเรียน นั่งจ้องอย่างนี้เลยลูก จ้อง ตั้งใจเพื่อนจะสะกิดนิดสะกิดหน่อย จะหันไปนิดเดียวแล้วก็เขาจะนั่งจ้องใหม่ แล้วเขาจะจำได้ทุกคำพูดแล้วเอาไปคิดต่อนะคะ แต่ ผู้หญิงที่ได้ที่หนึ่งนั้น จดลูกจดนั่งหน้าสุด จดนะคะจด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  จดมากและใช้ความเพียรมาก เพราะฉะนั้นเราเมื่อรู้จักตัวเราเองว่าเรายังอยู่ในวัยที่จะพัฒนาได้มากที่สุดเราเร่งนะลูกนะตั้งใจฟังฟังแล้วคิดตามที่ยายสอนเอาไว้ก่อนตอนนี้คิดตามยายสอนก่อนเพราะลูกอาจจะคิดเองยังไม่ได้นะลูกนะแต่ว่าคิดตามพระธรรมคำสอนนั้นล่ะจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องสูงสุดโอเคไหมลูก ต้องฝึกนะลูกนะอย่างเห็นไหมยายพูดยายเห็นเรื่องนิดเดียวทำไมยายยกตัวอย่างได้เยอะแยะเพราะอะไรเพราะยายศึกษามาและยายคิด เวลายายฟังพระสัทธรรมเนี่ยยายไม่ใช่ฟังแล้ว เป็นอย่างนั้นแหละเป็นอย่างนั้นแหละยายต้องเอามานั่งพิจารณายายคิดนะลูกนะหรืออย่างง่ายๆอย่างเช่น ยายวันหนึ่งเนี่ยยายเดินไปโรงเรียนเพราะบ้านของยายอยู่ติดโรงเรียนเตรียมอยู่ใกล้กันกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะอยู่ราชเทวี ก็อยู่ติดกับโรงเรียนเตรียมนั่นแหละ ยายก็วันนั้นมันร้อนเนาะ ขากลับมันร้อนยายก็เดินเอาคือปกติยายจะมี ชีทสำหรับศึกษาพระธรรม นะคะติดมืออยู่ยายก็ดึงออกมาแล้วก็ทำอย่างนี้ กั้นแดด ยายระลึกทันทีเลยโอ้โห นี่นะ กระดาษแห่งพระธรรมเนี่ยยัง